เดี๋ยวผมแพนเป็นทีมงาน reaction เพลง ชมรมเลขเด็ดนะฮะ เมื่อกี้พูดก็ลิ้นไปหมด <laughs> ลิ้นพันด้วย นะครับผม นะคุณผู้ชมฮะนี่คือโทรศัพท์เครื่องใหม่ ใหม่นะฮะ ถ้าอยากรู้ <coughs> นะฮะผมเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่เมื่อวานนี้นะครับผมแล้วก็ ช่วงวันที่สิบหกถึงสิบเก้าเนี่ยผมจะไม่ ไม่อยู่นะฮะ ก็ไปต่างจังหวัด นะฮะสี่วันสิบหกถึงสิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยจะไม่สามารถที่จะตัดได้ ผมก็ต้องตัด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี้นะครับผมเท่าไหร่แล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปฟังชมรมเลขเด็ดผมจะไม่ได้ลงตอนไหนนะฮะ
สมาชิกมีทั่วประเทศชมรมเลขเด็ดของคนอยากรวยที่ไหนที่มีเลขสวยๆที่ไหนที่มีเลขสวยๆพวกเราคนชอบหวยจะแห่ไปขอ เจ้าพ่อดังๆและเจ้าแม่ดีๆอยู่ไกลมือลีละก็หนีไม่ได้ แฟนๆละถ้ารู้เมื่อไหร จะแห่กันไป ไม่ขาดระยะ เจ้าไหนให้เลขเด็ดเลขดีคิวก็แน่นทั้งปีไม่มีว่างเลยล่ะ แต่บางเจ้าให้ไม่ถูกเลยนะไรมีระเบิดน้อยนามาถวายเจ้าพ่อ สมาชิกมีทั่วประเทศชมรมเลขเด็ดของคนอยากรวยที่ไหนที่มีเลขสวยๆที่ไหนที่มีเลขสวยๆพวกเราคนชอบหวยจะแห่ไปขอ ผีสางนางไม้ละผีตายทั้งกลมผีลูกผสมรักยมลูกกรอบพอถึงวันใกล้หวยจะออกจุดธูปไปบอกให้มันมาช่วย รีบนอนให้ผีมาเข้าฝันแล้วเราก็หลอกมันให้มันบอกเบอร์หวยแต่ต้องท่องคาถาไปด้วยถ้ามันไม่ช่วยก็เสียบด้วยมีดหมอ สมาชิกมีทั่วประเทศ ชมรมเลขเด็ดของคนอยากรวย ที่ไหนที่มีเลขสวยๆ ที่ไหนที่มีเลขสวยๆ พวกเราคนชอบหวยจะแห่ไปขอ คนชอบหวยจะแห่ไปขอ
โอเคนะผมก็จบแล้วนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวผมบอกรุ่นก่อนรุ่นเก่าที่ผมใช้คือ vivo วาย สามสิบ นะฮะ ส่วนเครื่องนี้คือ vivo วาย สิบเก้า นะครับผม ตระกูล Y เหมือนกันนะฮะ ก็โอเคครับผมผมเดี๋ยว คลิปของสัปดาห์สุดท้ายคือ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นของ คลิปของวันพรุ่งนี้แทนนะ วันพรุ่งนี้คือวันที่ สิบสาม วันนี้ผมที่อัดอยู่คือวันที่ สิบสอง นะครับผม เนี่ยเพลงมันๆนะฮะสำหรับวันนี้หมดแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ